คาถาธรรมบทพุทธวรรคที่14ว่าด้วยเรื่องพระพุทธเจ้า กิเลสที่พระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงชนะแล้ว พระองค์จะไม่ทรงกลับแพ้อีก กิเลสสักน้อยหนึ่งในโลก ไม่ติดตามพระองค์ผู้ชนะได้แล้ว พวกท่านจักนำพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้มีพระญาณหาที่สุดไม่ได้ผู้ไม่มีร่องรอย ไปด้วยร่องรอยอะไรเล่า ตัณหาดุจตาข่ายชื่อว่าวิสัตติกา ไม่มีแก่พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เพื่อนำไปในภพไหนๆ พวกท่านจักนำพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้มีพระญาณหาที่สุดไม่ได้ ผู้ไม่มีร่องรอยไปด้วยร่องรอยอะไรเล่า อธิบายผู้ไม่มีร่องรอยหมายถึง ไม่มีกิเลสมีราคะเป็นต้น คำว่าวิสัตติกาหมายถึงตัณหาที่ซ่านไปในอารมณ์ต่างๆ ท่านผู้เป็นปราชญ์เหล่าใดใฝ่ใจในฌานยินดีในเนกขัมมะ แม้ทวยเทพก็ชื่นชมท่านผู้เป็นปราชญ์เหล่านั้น ผู้มีสติตรัสรู้เองโดยชอบ อธิบายเนกขัมมะ หมายถึงนิพพาน เป็นที่สงบระงับกิเลส การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็นับว่ายาก การดำรงชีพอยู่ของเหล่าสัตว์ก็นับว่ายาก การที่จะได้ฟังสัทธรรม ก็นับว่ายาก การที่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะเสด็จอุบัติขึ้นก็ยิ่งยาก อธิบาย เกิดเป็นมนุษย์ยากเพราะต้องได้มาด้วยความพยายามมากและด้วยกุศลมาก ดำรงชีวิตอยู่นับว่ายากเพราะต้องทำการงานเลี้ยงชีวิต และ เพราะชีวิตดำรงอยู่เพียงชั่วระยะนิดหน่อย การฟังพระสัทธรรมถือว่ายากเพราะหาผู้แสดงได้ยาก การที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายเสด็จอุบัติขึ้นนับว่ายากเพราะ จะต้องบำเพ็ญบารมีด้วยความพยายามอันยิ่งใหญ่จึงจะสำเร็จได้ และต้องใช้เวลาหลายพันโกฏิกัปจึงจะเสด็จอุบัติขึ้นได้ การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว นี่คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ความอดทนคือความอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่านิพพานเป็นบรมธรรม ผู้ทำร้ายผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ผู้เบียดเบียนผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ การไม่กล่าวร้ายผู้อื่น การไม่เบียดเบียนผู้อื่น ความสำรวมในปาติโมกข์ ความเป็นผู้รู้จักประมาณในอาหาร การอยู่ในเสนาสนะที่สงัด การประกอบความเพียรในอธิจิต นี้คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อธิบาย การทำจิตให้ผ่องแผ้ว คือทำจิตของตนให้ผ่องใสปราศจากนิวรณ์ห้า การประกอบความเพียรในอธิจิตอธิบาย หมายถึงสมาบัติ8และไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาด้วย